สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ที่ท้องไร่ท้องนานะคะ วันนี้นะคะ ดูภูเขาก็โอ้โหไฟป่ากำลังมานะคะนี่ ไฟป่ากำลังมาซูมไม่ได้โทรศัพท์ซูมไม่ได้เลยนะคะ กำลังลงมาบนเขาก็ต้องได้ดูไว้นะคะกลัวเข้าสวนยางอีกนะคะ ค่ะ นี่ ก็ไม่รู้มาอะไร เบนพามาทำอะไรเนี่ยคันจะลุ่งก็เอามานะคะ
ไม่รู้นะเขาให้ไป
มาบุกนายย่าอาชิด่วนนะคะ เกิด มีอะไรสำคัญหรือเปล่านะคะ พบน้ำพบหมวกพบอะไรมา พบเงินพบทอง มา โอ้ย น้ำมากินด้วย เป็นจังได โอ้40ก็มา
ส่วนแอดก็มานี่
นี่ ไหนมันแห้งยัง
น้องสาว
มันแห้งยัง
นั่นเอง
ชิเดอร์สะค่ะโอ้นี่ปะ
มีปลาย่างด้วย
หอมหวยหวน
โอ้มีปลาย่างด้วย
โอ้โหนู่นนะนาทูน
ว่าเกิดอะไรขึ้น
เจอไหมปลาน่ะอุ้ยหอยเยอะเลยไปเก็บหอยดีกว่า
ใครจะเอาหอยขมมาเลยนะครับหอยขมเยอะเลยครับ
เออ โอ้โห
เอาไหมหอยขมนะ
เอา
ลงมาเก็บช่วยกันครับหอยขมนะ
โอเค
ว้า
ไปเก็บหอยนะคะ งานนี้
ไอ้ยะ
มาเด้อมาเด้อผมจะได้คลิปมาเด้อ
โอ้โหปลาช่อนเท่าแขนน่ะ เอาไหม
ปลาหลาย
เออเข้าแขนอะไรก็ช่างเถอะ
ปลาก็ต้อง
ไปไหนหมดปลานะคะไปไหนหมด
ปลาอยู่ในที่ตม
ปลาอยู่ในขี้ตมบ่ ไปเดี๋ยวเราลงไปนะแล้วเอามาทำไมสลุงนะ
หอยหลายพูด
ไม่รู้อ่ะเขาให้เอามา
น้ำแห้งแล้วเอามาสลุงมา
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกเรามาก็มาด้วยกันหมดมีนี่แหละ
ไปเดี๋ยวอาชิมา งานนี้บันเทิง
โอ้ปลาดึงดังดึงดังดึงดัง โอ้วันนี้นะคะพามา
เราต้องป่าง่ายได้
ลุยนะ
มา
โน
ก็ในนั้นเลย คนตก
ปล่อยไฟก็มางานนี้
อาชีพพาลุยนะวันนี้
มา กินด้วยสักคำหนึ่งเดี๋ยวให้จับปลา
เห็นบอก มึงเด้อพี่น้องปลาคอใหญ่เด้อนี่
ตัวใหญ่จริงๆ อ่ะ
ปลาคอใหญ่
โหชี้เขาได้ตัวใหญ่แล้ว ชี้กินหน่อย
เอาไม่ทันเลยเราจะลุ่งเนาะ
แห้งแล้ว
มาถอดรองเท้าป้าปานจะพาลง
มาเร็วมาเก็บหอยขมเร็ว
ทำไมไม่ลงไปเก็บหอย
เก็บหอยขมเร็ว
เอาไปวางไว้ปุ๊บ
หอยหลายเท่าไหร่
กินหน่อย ไม่ขี้ที่จะคำนะโอ๊ยปลาก็จะถอดรองเท้าไว้ดีนะลูก แล้วก็ก่อนลงต้องทำท่าสู้ๆด้วย
เขาเห็นอะไร
ชี้หันหน้ามาสู้ๆสู้ๆอย่างนี้
เก็บปลามาก่อน ลงไปเก็บ
ไปลงไปเก็บเลยขี้ต้มออกหลอกแน่งานนี้ ชี้
ตัวที่สองหมานบ่หมานบ่พี่น้อง
เดี๋ยวใส่เสื้อแขนยาวก่อน
นั่นไงปลาน่ะพี่ชินั่นไงหัวปลานั่นไง
เอาดิ
ไหน
อยู่ตรงตมนั่นน่ะ
เจ้าทำไมตาดีจัง
เอามันดุกดิกดุกดิก มันก็ดุกกระดิกไง
อันนี้อะไรถุงใครอ่ะ
โอ้ยอย่าวัดเลย
ถุงเซ็ตค่อยจะมาเก็บหอยอันนี้เด้ค่ะ
เบนนี่ก็พอแห้งล่ะ
อ่ะใส่หอยก็ได้อันไหนก็ได้เอาไปทำอะไรถุงให้ชี้บ่
มันจะไปเก็บหอย
เอาไปเลย
มันก็ไปหอยไง
เออ เยอะแยะถุงเซ็ตนะ
เอา
ป่ะงานนี้เก็บหอยกัน
ไปโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหชี้
ปูเลย
ฟูเลย
ละหัวปลาน่ะปลาฝน
ฟูใส่คู่ถังไว้
เอาเนี่ยเอาไว้
ไอ้เป็นเต็มยศเลย ฉันอีลุงตุงนาง เอาไป อ่ะสู้ๆเบน
ไม่อยาก
เบิ่งทรงเบิ่งทรงแล้วโอ้โหไอ้ฝนแม่ก็ลื่นขึ้นในทรงนะ
เด้อมา
นั่นไงหัว
โอ้โหตัวใหญ่จังไอ้หกพี่หก โอ้โหนั่นไอ้หกไอ้หกโอได้แล้ว
ได้อีกแล้ว
โอ้โห
มาเด้ออยากได้ปลาคอใหญ่นะมาเด้อ
เจ็บไหม
ได้สามตัวเลยเด้อ
กุ้งอะไรอ่ะ
มาเก็บหอยดีกว่า
นั่นไงหัวปลาน่ะชี้นะ ดุกดิกดุกดิกนั่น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 น่ะ
ไหน
นี่ไง
โอ้นี่นี่ชี้นี่นี่
โอ้
เอาไปจับดีๆนะลูก ดีๆให้ FC ดูก่อน
โอ้ยเปิดแฟลชเลยต่างหาก
ยักปิดไม่ได้เลย
โอ้ยแต่ปลาคอใหญ่เว้ย ใช่ใหญ่ทำไมนี่
จับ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 ชี้ทำหลุดแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ปลาช่อนใหญ่ไปช่วยแทนอุ้ยตัวใหญ่มากเลย
ปลา
อะไรอีก
ยังว่าปลาคอใหญ่หลาย
ว้า
อุ้ย
เนี่ยห่างมันนี่นี่นี่
อุ้ย
ว้า
โอ้ย เดี๋ยวผู้ช่วยแทน
สู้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 
โชว์ก่อนแม่เฮ้ย
กี่ตัวแล้วนี่กี่ตัวแล้วนี่
โอ้ย ชี้ใหญ่ไหม
กี่ตัวแล้วนี่
โอ้ย
ผู้แก่มันไม่ต้องเดียวตัวเดียวคนมา
อยากจับอยากจับ
จมเว้ย
เอาไม่ขี้ตมค่อย กล้องโอ้โหงานนี้ฮาแล้ว สนุกแล้ว
โอ้โหดูสิ
เอ๊มาไปเอ๊ปะคอใหญ่นี่เอ๊
มันลงทุนมากเลยนะ FC ดูนะ โอ้โห
ไป
นี่สินี่ของใหญ่นี่
เมื่อมันจะเก็บหอยมั้ง
หลายพูดบุ
เก็บหอยขมดีกว่า นี่
หอย
แกมันเมื่อใดบ่ เมื่อใดอยู่บ่ ไปขับรถมาส่ง มันพูดผู้แกน่ะพี่
ผู้แกอ่านประวัตินะครับ
สวัสดีครับ
ไปหาเก็บหอยก่อน
เก็บป่าทีแล้วมันเก็บแล้วหอยมันหลายพูด
เก็บหอยเด้อ
บ่ มันหมดแห้ง
หอย
บ่มันหมดแห้งเนาะ ปลาเก็บปลาใหญ่
มันลึกเข้าลึกเข้าอ่ะ
ดูแต่แม่ขี้ลีนนี่นะ โอ้ย ล้างที่เลยครับ
พระมวยขาเนี่ย
มีขาลง เมื่อก่อนนะ
รถล้างไม่ย้อนไป
ว่า มีลงแล้วยันมันไป
หมาครับว่า
เริ่มนี่แล้วมันครบหมามน่ะ
เอาไปเนี่ย
โอ้ยมันหนักเลย เอาไปมา
เดี๋ยว เดี๋ยวคนส่งไปน้องเดี๋ยว
โอ้ยนักแล้วไปไม่ได้แล้วบัดนี้ อาชีไปไม่ได้แล้วนี่
หัวปลาข้องใหญ่เนาะ
ปลาหลายเลยนี่ เอาไปหน่อยไปก้อย
นี่มาจับปลาเล็กของเยอะแยะเลย
โอ้ยหมดแห้งเลย
โอ้ย
โอ้กองนี่ก็เป็นแต่หลุมลงขี้ตุ่มเนาะ
โอ้ยพี่หกช่วยหน่อย หามุมหน่อยข้างบนน่ะ
มือขี้ตมทั้งหมด
ไม่เป็นไรจับขาจับขามันหัน
พี่ขาบอกพี่ขา
จับขาให้หน่อย
พี่ขา ไหนพี่ขา
เก็บแป๊บเดียวพอ
เห็นอยู่เห็นอยู่ ได้ขึ้นอยู่ พี่ไปไหน พี่ไหน
โอ้หอย
มาใส่ปลามั้งเนี่ยนะ
นี่
โอ้ยปลาเต็มเลย
ทาเบิ้งที่นาท้าคอยยกไม้ทาเบิ้ง
ปล่อยดู
ครับบ่ลงไปแล้วปลาธรรมชาติ
นี่ก็ปลาธรรมชาติ
นี่
แม่ไม่มีถุงมีแต่คุ
ถุงอยู่ข้างบนไง น่ะให้น้าเอาให้
ไม่เห็นแล้วถุงนั่นน่ะวางอยู่นั่นน่ะถุงน่ะ โอ้ยตายแล้วสิ
ให้น้าหาให้ให้น้าให้ลุงหาให้
ไปแล้ว
เนี่ยพ่อเขาไม่อยากดอกเนี่ย
ข้างหลังชี้ไม่มีเหรอถุงอ่ะ นี่ชี้อยู่นี่ก็มีใบหนึ่งนี่มา
มีก็มันอย่างนี้
ทำไมมันมีแต่เศษไม้มัน
อย่ามาจับแม่นะ มือ
แล้วผมก็หอยอันนี้เด้อ หอย มันสิได้ก็ลี่ ตัวนี้ก็ทั้งน้อย ตัวนี้ หอย
ชี้โยนได้ไหม โยนนะ
อืม บอลคนนี้เลยทีนี้ ไม่ออกของบอลคือ
ใส่อะไรใส่ปลาบอก
เก็บเด้อเกินก็เก็บเด้อเห็นแต่เก็บกัน ไม่แห้งยกก็ได้
เก็บเอาปลาซิวไปใส่ชุดเทาหน่อยสิ
ไม่แห้งยกก็ได้
มันคือ
โอ้ยปลาซิวใส่ชุดเทา มันเมาแล้วไอ้ลุงนั่งสักพักแล้วนะ
ถ้าเดี๋ยวเมาแล้วจนค้านมันเมาแล้ว โอ้ยโทรศัพท์ไผเนาะ
อืมโอ้ปัญญาตัว
จริงก็
ตายเบิดแล้ว
แม่เอาไม่ได้อยู่แล้ว โอ้ยฝา
ว่า ปากคอเอาแม่เอาแม่จ้อย
เอาแม่เอาแม่
บ่อยากประคอบ่บาดโอ้
บ้า เอาจับได้บ่
โอ้ย
เพลงน้ำขึ้นมาบ่อยากประคอ
บ่คือบ่คือ
คือตัวใหญ่
บ่ตัวง่ายก็เอาไปเลยเอ๊ะหูมาตอด ต้องเตะได้
ตกใจหมดเลย
โอ้ยนะคือมีเก็บเอา
เก็บอยู่ละ
หลายพูด
ตายเก็บหมดแยง
ห่านจ้อยจ้อยจ้อย
มึง
เรือว่าตำแหน่ง
เก็บไปแม่น้ำนี้ว่าอยากได้หอย
ว่า
เนี่ยประคอนี่หอย
หอยแล้วเฮ้ย
ป้าบีไปเฉลย
บ่ได้งมหอยจักเทื่อเนาะบ่เก็บแล้ว
ป้าบีจะไปทางเลย
เดี๋ยวเงินแล้วเนาะ
แล้วพอต้นละนักเด้อ เก็บไปเลยเด้อ
เก็บไปเครื่องคู่
เครื่องคู่พุ่นเด้อแม่พี่เก็บ
อ๋อป้าบีเก็บไปแล้วเหรอเนี่ย
เก็บไปก่อนเลยได้
โอ้ยอยู่มาเก็บก่อนแล้ว
เอ้ยบ่พอได้หนังมัน
ไหน
ยิ้มแท้
สวัสดีจ้า
ปล่อยบ่
เธอกันคุกนี่เหมือนเจ๊
เอาคุบไปจ้ะ คุบคุบจับเออ
อ้าว
กูผิดไหน
อืม
กูผิดเนี่ยเป็นเรื่องนะ
นั่น
เป็นเพิ่นเหรอ
มันไม่กระโดด
คอ
ไม่กระโดดเลย
ตอนนี้ผมเล่นขึ้นไม้ประคอง
โอ้โหมันซ้อม
มันกัดเองเด้อ
งาน ตัวใหญ่อยู่บ่
ตัวใหญ่หลา
แล้วผมจะคล้องอยู่บ่
ใหญ่กว่า ของเฮาได้ใหญ่กว่ามัน น่า ของเฮาได้ใหญ่กว่าของมันอยู่ไหน
แม่นบ่
โอ้ลองเบิ่ง บ่เอาหอยน่ะ
บ่เอาหอยน่ะ
เออมันเมื่อย
ปล่อย
มันเมื่อยเนาะเอาได้ แน่นี่ปลาคอนี่
เมียอยากที่ผมเอา
เอาไปเมียได้ไปย่างมาเลี้ยงเอาไปเมียอ้อยเมียได้ไปย่าง
ปลาคอนี่ล่ะบ่นี่
โอ้ กินแต่ปลาคอตัวเดียวหมดแซ่บเฮ้ย
ปลาคอตัวนั้น เบิ่งเอาอ่ะ ที่รับปาก
เอาลงแล้ว
นี่
หอยทั้งหมด
หอยละลายโพด
ปลาคออยู่แต่มันเหรอ กิน พ่อ เดี๋ยวจะการทำ
ปลาคอได้ลงหัน
แม่นบ่
คอน้อย
แท้
แม่นอยู่บ่ ปลาคอหรือหยัง เดี๋ยวแต่ได้ขี้ตมหลายมือหลายมือนี่น่ะ
ปลาคอปลาคอ
ปลาคออยู่ในหำอยู่บ่
มันจะแก้มือเลยบ่
นั่ง
นี่ มาแต่แม่มาลงขี้ตมน้ำโมนี่นะ
วันนี้มาคือเลยบ่
มาแม่มาพี่มาลงพี่
โอ้
ตะกี้คือหันเถอะวะ
เอออย่าไปญาตินะเมียนะบอกครับเดียวนะ
เออครับเมียเราเมิดบ่
แม่บอกว่าอะไร
ไหนปลาคอ
ปลาหนวด
ว้ายบอกให้เอาปลาคอเนาะ
ฮะ
เมื่อสาย
เครื่องก็ยังไม่เก็บอยู่
เก็บ ใส่ยาง
ใช่ยังไม่ได้เก็บอยู่
แพ้มามึง เก็บมาเก็บมาเก็บ
แม่สยางนะมัน
ดึงเลยดึงเลยนี่ เก็บป่ามีพวกกอยนี่
เก็บป่าอยู่
อืม
มือผมเดียวแล้วนี่
เข้า
แม่น้ำล้างได้นี่
ว่าเอ๊ะแม่เครื่องห้าวดอก
ฮะ เครื่องเอาหื้นอะไรเครื่อง เดี๋ยวจะใส่ดู
ดึงมันเลยจะหยุดนะ
เก็บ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 
เออใส่ดูใส่ช่วง
จะโชคดี
นะ
หัวหน้าเพิ่นไปไสล่ะ
เมาอยู่หลังเที่ยวนี่
อ๋อ อย่าไปย่านนะเมียนะ
สิมากับหิบ้าไปมา
เออหิมะหิบ้าหิบ้าหิบ้าว่า
มาหาปลาพี่ไว้นี่ไม่ต้องเมื่อดอกมื้อนี้
กำลังกดโทรศัพท์อยู่ บางทีก็นี่
ยังมีหายบ่
ย่านนี่เด้ มาย่านนี่เด้
เอาไว้ที่ใจ
เจ้า มาลงขี้ตมกันนะ ปั๊บมาลงขี้ตมกันนะ วันท่านได้ฮอดบ่เล่นหกได้เล่นก่อน
โอ้ยปาก
ปลาเค็งให้พ่อหมอ
หมุน
หยุดให้แน่นะ
ตอบไปเพื่อนแน่นี่ นี่เจ้าอยู่ขี้ตมนี่
ถ่ายวนๆแล้วก็เดี๋ยวเก็บให้นะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
พอได้คลิปนึง
สาขี้ตม
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่
เด็กสาวโอ้ หมุนได้
ขี้เหลือนี่
พี่อยู่เทิงโคกอยู่ในหนองในน้ำ
อย่าไปซีเรียส
พี่พี่พี่
มันไม่ได้ดื่นเลย
ของน้าตุย
ลงว่าอะไรพลาด
มันจะโดดโลมกระโดดโลด
ลงว่าให้พลาดก็แล้วเลย
อ่ะปิดคลิป
มันอยากต้นกระโดดแล้วอันนี้หอย มันใหญ่
นี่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  เป็น
ได้ปิดคลิปนะคะ
ครับ
16 นาที
รอดูเอาไป
หอยพ่อแล้วละมั้งหอย เก็บจะบอก
ปิดเลยนี่
เก็บไปทั้งล้อ
กูหาซะปากคอเลย
พี่พ่อคอยอยู่พี่
อันนั้นเอาไว้ให้น้อยซะ
มันเป็นไงเลย
คลิปนั้นจะไปไม่ได้แล้วขี้ตมเถอะ
ฮะ นี่เด้
นางลงนางลง
เอาขึ้นแม่นี่หัวกระดูกนี่
ตัวปลาดุก
ดึงมันแม่เอง หอยมาแพะหอย
นานแล้วที่ไม่ได้ลุยตม
ว่าไงพี่น้อง กล้องน่ะเมาแล้ว คนกวนน่ะเมาแล้วบ่ ยัง
ขี้ตมเลย
มันลุยอยู่ขี้ตมอยู่ เอาอย่าโตดแม่เลย โอ้ เสียเลยเดี๋ยวนี้ นั่งไปนั่งมาตกใส่กันอยู่ โอ้โหแท้บอกเตงโม่เตงไส้
เอ๊ะ
นี่เห็นบ่นี่หนังนี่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 
นี่
เอาไม่เอาไม่เอาไม่จ้อย
ไปละไปละไปละ
จ้อยจ้อย
ดู
ว้า แน่เย็บละหูกะโหลกนี่ไปเลยดิเอานี่ ของพิเศษ หอยกับกี้ ตายที่เหลือแล้วแน่
กลับบ้าน
โอ้มันตายแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้ตัวใหญ่แท้
อะไรอีก
ไปอยู่ไหน
ปลาคอ
มันแหลนหุ่นบ่
เออ
ปลาตามที่
ปลา
โอ้คนก็ไม่เห็นจ้ะ
เอาไปพิเศษให้เขาเบิ้งด้วยหอยกับกี้
ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ
ไปแล้วไม่ใช่มีน้ำล้างไหน